เนี่ย
แค่นี้ใช่ปะ อันนี้ไม่ต้องเอาออกใช่ปะเพราะ
ไม่ต้องออกก็ได้มั้ง โบแดงแสลงใจ
อันนี้เขาวาดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มั่งคั่งร่ำรวย เฮงเฮง นี่ติดทองด้วยติดทองด้วย อันนี้มีกระจกด้วยนะเนี่ยมีกระจก อ้าวบางร้านไม่มีกระจกนะทำไมเล่น
เห็นเป็นไม้ไง
บางร้านไม่ใช่เขาบางร้านเขาไม่มีกระจกมาให้
ไอคนนี้นี่
ไงดูข้างหลังดิดูข้างหลังดิ
อ่ะ
หลังนี่หลังรูปไม่ใช่หลังคน
<laughs>
ทำเป็นสลิงอย่างนี้
อืม
มีสลิงด้วยแล้วมีไอ้นี่ด้วย
อืม
มันห้อยยังไง มั่วไปมันต้อง
จะเอาไปใส่ทำไมอ่ะ
แล้วไม่ใส่ทำไมเนี่ย
เอาไปใส่ทำเพื่อ
โอเค
รู้เรื่องเลย